นี่เต็มี่แหละตานคนรอันาดีคืนอยู่พี่คนรอิงิงเลยยาออไรคนกบองอะไรเป็นไรเออบาีคนกบผมมาายเออบวชได้มันมือเงินเทียบกด้อยู่ฮัเบมือเงินเทียบกันั่นเบือนาบตัวเฟิงในนี้แพนแมทไทยนี้ใคเฟิงรู้ลงที่ ว้าโตคงจัำจะคลองรอได้นี่นะาแฝงเลยพี่น้องมัโอ้โหเห็นมนยืมใช่เดีเอนะมดีใติกัะโลเอออ่โ่อยอ่ายเห็มา่ได้จับเอาเนหเอเ็นมาแต่ได้ประจำสามผิดองเจือเนาะลอยโอ้ยสอสเรียกพี่ก็ะเล่เราหนาเสือโรละตะก้อยังไงสเรียกพี่ทำเยทำมาได้ป เขาเสืยับแล้วเนี่ยนเียวอยเจ็บทีละบานเฮาบอกแตไม่บอกนั่นบอกกเป็นปันตาใช่ใโอ้นอเกมเเกกเขาเขามากในน้เดีเฮ้ยเหมือนมานังโซลิกันเลยพี่นเอยหนังเมือนคนรอนังเหมือนคนรอคิดต้องเตื่อสอนลมเรียกพี่เนี้ไปชมพูดก่อนนะจ้ากองว

เติมเหนีว่ามองหายมานานงช่องเยินว่เราบรยดใช่เราว่าเต็มเน็ตดม่ไดลงเน็ตเบิม่อดเ่อปดปิดรถแล้วนเน็ตบัสิเปิดเปิดรถเาเปิดไ้ว่าเติมกามาบด้หิน้ว่าเติมกามาคับดหลินเนี่ยเด็กย่นี้ขายูทูงเล่าลเออเอเต็มน่อยกันเอ็นัว ทีมงาเรามีมือเ้ากับทองกัทอนนเมาคนนี้หรือนที่ถอานร้นมาแนุงหน้าหนาวากี้นมันบวแมนแหงาแหงรอพุนโอยไปดหนอเหนาวแหงขาแหงร่อพุนฝันมานมาก้กนตรนี้เพ่อเะไนเส้าสองแรงสองเลยนี่ฮ่าฮาไ กรัีชื่นมาโชว์มโอ้ชวนมากเดนึ่งทคืนนึงตักบันไดเยตัไปตะมาคืนแน่เ่เป็นไห้บมใจเืมนยามือโตคงเป็นเจ้ากเจากเนียนี่ใชทบนี้มือจี่ชยมือกุศเออไม่ได้ต้เยมือจีไกโอะไรอย่างเง้อจีชโชวมากที่เวนเฮาเองเอาลดเฮาลดเวทเฮาตั้งหลายปีแล้ะ ใส่คือบอกวันนี้ใส่ประเภทกะลาเคนที่หุ่มเบิ่งกันคอยนี่โอ้ยหุ่มเบิ่งหุ่มซื้อใครอยู่ไอหุ่มเบิ่งของบ้านใดนั่นเนาะพี่ใหญ่เนาะมาเดี๋หุ่มเบิ่งจะเป็นรั้มหมาบ่ะเพิ่มไปเพิ่มมากสุดโอ้ใครมาเนะคือง่ายแต่วันนี้ว่ะตกตนแล้วปาร์ตี้เว้นง่ายแหละไว้เรื่องหวานเบิดเลยหุ่มซื้อคนละพันคนละสองพันยังไคเนาะ มาฝึเดวนได้โอ้มไปกินโมได่แล้วหลางไว้ของบูดมัเนี้ยาคุณหาวกันหาวอากินชุ้มเลยตนี่ยาคุณยงอกคุณหายกินเบิ้ลเลยลกบอ่ได้หมอย่าีได้

ตแม่กห้องใส่แล้วบะเจ้าพาไปตายได้กาแเนี่ตลาดขึไม้บอไดกไม่ไ้าะเฮาเาายไมกำลังจ้าเนี่ยนะวะจ้าขี่รถชนนแ้าภาวงได้ห้องให้จอดเขาจอดเลยิมาหน้าไปเราผีจำเรืองเจงงจลยไปง เอาไว้คควงทางเราเราบีบแต้ไห้คนควงทางเราเราฝ่าไปเบงมีตาแล้วปะน่ปิดปินตายังไงน่ะไปกูท้ออ้เีชื่อเป็นบ้านเพขันอจ้าจีชื่อาะ่ไปนางว่านางจ้าโอยคนเ่อนเมงออต่งูหลุดไปข้าบกเข้าว่านั่งสาวว่า มาบ้านยอันบานนายเขาไปนัังว่างนะเข่าาอหอเนเนื้อเขาจนีเป็นาเขาลุงแม่น้ะหนาเขาเนาะขวนไป่ลุอีกขาเข่าพูนเมนะเขาัาพูนน่เก่ยองก่อนจะแท้ล้วแล้วคนเขาอยู่แล้วนี่ย่อรเบิดัแล้วมอดีนะ มีท่ามือกนิ่มยกล้วยๆนะรัี่ยนอข้ามนก่ของหาโย่เนี่ยมันแล้วบ่ชุมห้องกองจักเจ้าของห่อเมื่อนี่ทิท่ามีอะแล้วบ่เฮ้ยบ่ไปไปงานกันก็จะออหนาขข้าได้เลยบ่เออันยัคันคันมีผุ้ย่องได้ี่เจ้าแต่มนี่จะโจงเสือมันรอกเขาแหงขาแหงรอแล้ มันมันจะแทงเ้าแงกีแทงเ้าแ่งรอร้เพราะอย่างมันมัย่ารมนลเี้ยง้เท้าเลยีด้ตื่นมาปุนี่แะตัวงอืมาแห่งเ้าแอน้แต่ใช้ได้าดถนี้ดูนิ้ตัวโตด้วยนี้ได้ไปโอเปียอแรกเท่าลี้ยงาแล้วเทาขอเนาะรเลงางอท่อค่ะ เอาไปเลยเราเท้าจแหงอหรอตำหนนะตำนน่คือการบอกกองช้ยน่ะเออขอเท้าขอ่าเนาะจะเ็นยังจะอยู่ไไ้เช่นยังขอคอ้แหงเขาแหงรอให้ไปในหน้าขอเท่าไอขอเรจะได้นอนลุงลเอาแหงเขาแหงรอให้ปรมานเเ็มื่อนั้นะเขาหมอแหงเผาอู้งงเลยจ้ะก็จะเท้ายนทัน เห็นก่เจ้าฐานง่วโอ้ยกิดหอรับหลรับหลเนี่ะดี๋ไปนับงเปเจ้าเลยมา้มม่เดี่ยวเองอดก่ไว้น่ะมาโ้มหม่ไปหาะสอมมาตักินม้อล่ะเขาโอ้ยนี่นามึงเสียนงั้หัวเลาวหมูขางอวบักเวลาว่ะมึงไปเพื่อเหมือนกันก็เลย้วนป็หางลามวนักิ้นหมเขาบปนี่นะโย มันลายคนพไปยืนเผามันดเออเอากมก้นไปใจละเด่นไปแล้วเพิ่าถเรได้ขึ้นได้ขึ้นเข่าเนี่ยก็เจ้าน่หนึ่งเราเมื่อยเมื่อยฟังเราทำ้กระมก้อนนั้นลงดเน่ย่งเอาเนี่ยาเลาหนาเทเลาจะไปเจอยืบ่ โนเว้ยกไปนอกันมาแรงนี่กมากไกินเนี่ยั่งให้หนึต้อมมาได้เต่เดียวล้วนเลยแจอดยังก็ละเดึกก็ไละดื่มหลักมากร้มากก็จะมีเยอะเลยเบี้ยวเราไปกินได้กขอเราแต่ละคนนะ มากมีตมากผมแมนก็ได้ไปทางอไอ้กระจอกหนึ่งมาทางชุกจ้ากระจอกไปทาเพื่อนพวกกระจอกเองเอาเอาบ่ะคนเดี่ยังทางชอบทางนี้ก็เห็ดหน้อยพายเฮ็ดทอไอ้พายยังนิตีแบบซีแบบสีครัน นามบ้านมันจะเขื่อมูจีม oh ูจ SO si ื <S <S ่นไรบานเชื dizer, ่อยอประตวเขาก็เย่อบเนียกระนได้ทาย่อทาง่อนกแบบ้าแแม่กตอย่อใช่้ะเราไปากแน่หอยนายางเยี่ยวเขาจัดการนี่เขาหยุกเนื้อออ้ขอมีตาวีนั่นจังไหนลำบากตอนไดขอได้รนอไารีชาย้ายก็จะมาหนักลับาก ปอาระหังมาเชยแบบตนคือถังมาเดียวมาขอให้ว่าเดียวมานำโชกวัิมาไปทำห้าวนเมื่อแล้วโีนี่เนี่ยบุญละครเขาจได้มาไหมพุ่นเขาปนางคอยไปอยู่วงเงให้โลทานเรื่องระหนิอยู่ได้เออได้จัมึงบ้าเอไ่กินอยู่ใช่ไมบดเจ้าพันยังม่เหนไปมตามมาเออบัดเ้าพันบร่ไจ่ายเขาได้หรอผมอ่า

แหงเขาแหงรอเขมื่อยนานเพิ่นนานโอ้ตะกี่บ่ได้ตอรถ้าลอดตะถ้ารอดตะกี่มื้อวานเนี้อรอเมื่อนี้เอ้ยบ่เห็นจะขอแล้วเสือเล่าก็ใส่เสือหลอนอี่แล้วย่องจงได้กินเร้อยก็บ่ได้กินเด่าไรนะบัดเออแต่จะได้จะพันกี่กไ่ได้ยังดงี่จะมันย่องเฮารอเฮาหายแล้วพันกี่มแต่ก็แถวาอร์เตแล้วจะมีนิดสุดส พาใส่นะล้ววดเออให้เงินอยู่สิบหนึ่งหมื่นสองสหนจะมาซื้อของให้สามกินที่ได้ยังไงครับอ่ะอาจารย์ไอติมคนอันน่ะไปกินไปกินอ่ะยิบไปคนอันมันเรืออยู่มาสองอันเนี้วแหงมงอยิบเอาคนอัน